ของสวมใส่อันนี้แหละครับผมที่ทำให้ Rogue เราเป็นสายคริได้นะครับผมสิ่งแรกที่คุณต้องมีครับผมก็คือดาบอันนี้นะครับผม Platinum Shotel นะครับผมความสามารถของดาบก็คือ crit rate บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำแนวทางการเล่นของ Stalker สายคริกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับ Stalker สายครินะครับผมหน้าตาของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมันก็คือ Stalker นั่นแหละที่ตีแล้วคริได้นะครับผมแล้วก็คริรัวๆแบบนี้เลยนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่มันคริแล้วมันจะขโมยของได้ไหมนะครับผมก็บอกได้เลยว่าได้ครับผมมันก็เหมือน Stalker ธรรมดานั่นแหละนะครับผมแค่เปลี่ยนจากการตีเบิ้ลธรรมดาเป็น critical แบบเบิ้ลแทนนะครับผมก็จะทำให้เราปิดมอนได้เร็วขึ้นอีกนะครับและที่สำคัญนะครับผมเสียงมันไพเราะเพราะพริ้งเสนาะใจเหลือเกินนะครับผมก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับผมที่คนชอบเล่นกันนะครับผมเพราะว่ามันเท่นะฮะ ดูเลยครับผมตีคริรัวๆนะครับผมแถม crit rate ตัวนี้นี่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับผมเรียกได้ว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เลยนะครับผมเข้มๆนะฮะและข้อดีอีกอย่างของ Stalker สายนี้ก็คือไม่ว่ายังไงคุณก็ตีมอนโดนนะครับผมเพราะว่าถ้าติด critical เนี่ยมันคือตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นสายนี้ไม่ค่อยกลัวมอนที่มันพลิ้วๆเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังไงก็ตีโดนนะครับผมก็เลยสบายหน่อยนะครับเวลาเจอมอนที่มันพลิ้วมากๆอ่ะนะฮะอ่ะโอเคมาดู status กันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ status ของ Stalker สาย Critical ตัวนี้นะครับผมก็คือ AGI เก้าสิบเก้า นะครับผม AGI เนี่ยเป็นค่าสถานะหลักของเราเลยเพราะว่าจะทำให้เราตีเร็วนะครับผมยิ่งตีเร็วยิ่งแรงยิ่งมันนะครับผมซึ่งตัวนี้ เอฟ ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมครับผม จริงๆทำหนึ่งร้อยเก้าสิบได้นะถ้าไปเช่าหมวกซานต้านะครับผมถ้าใครอยากได้ เอฟ ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แบบง่ายๆนะผมก็ไปลองทำ quest ซานต้าดูนะครับกิจกรรมมียาวถึงประมาณมกราเลยนะครับมีเวลาใช้นานนะฮะอ่าเราอัพ AGI เก้าสิบเก้า เนี่ยเพื่อใส่ temp AGI นะครับผมจะได้เพิ่ม เอฟ ดี อีกหนึ่งหน่วยนะฮะแล้วก็ status รองลงมาก็คือค่า DEX นะครับผมถามว่าเฮ้ยเป็น Stalker คริทำไมอัพ DEX นะครับผมเหตุผลก็คือค่า DEX เนี่ยทำให้เราเอาไว้ขโมยของได้นั่นเองนะครับผมยังไง Stalker สายนี้มันก็มีทำไว้ฟาร์มเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะดังนั้นอัพ DEX ไว้สัก สี่สิบห้าสิบ เนี่ยกำลังดีนะครับผมเพื่อที่จะได้เวลาตีมอนเนี่ยมันจะได้ขโมยของอัตโนมัติง่ายๆนะฮะเพราะว่าถ้าเราเอาแต่ Luk ล้วนเนี่ยเราจะไม่มี DEX เลยแล้วมันจะ steal ของไม่ค่อยติดนะครับผมดังนั้นก็แนะนำว่าอัพ DEX ไว้ด้วยนะครับผมส่วนค่า Luk เนี่ยผมแนะนำว่าอัพไว้ สามสิบ ก็พอเพราะว่า Luk สามสิบเนี่ยจะได้ critical เพิ่มขึ้นมา สิบ หน่วยนะครับผมซึ่ง สิบ หน่วยรวมกับของชิ้นอื่นๆเนี่ยก็เห็นไหมครับ status ตอนนี้ Luk ไปแล้ว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับผมดังนั้นผมว่าอัพ Luk เยอะกว่านี้ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรครับผมเอาไปลง Strength เอาไปลง DEX ดีกว่านะครับผมผมก็เลยหยุด Luk ไว้แค่ สามสิบ นะฮะส่วน status อีกอันนึงที่สำคัญก็คือค่า Strength นั่นเองนะครับผมค่า Strength เนี่ยน่าจะอัพได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผมซึ่ง เจ็ดสิบ เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราตีเร็วเกินไปมัน steal ไม่ทันก็มีนะครับบางทีตีแรงเกินไปก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับผมมันจะได้ของน้อยลงนิดนึงนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะอัพ Strength ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผมและเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็มาลง Vit นะครับผม Vit น่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบนี่แหละนะครับผมส่วน Int เราข้ามไปได้เลยเพราะว่าเราไม่ใช่สาย skill เราเป็นสายเดินตีนะครับเราไม่ค่อยใช้ skill เองเลยนะครับ Mutilate เนี่ยก็ใช้บ้างเป็นครั้งคราว แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยดังนั้นก็ไม่ต้องอัพ Int ก็ได้นะครับผมปล่อย Int หนึ่งไปนะครับผม status คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็อาจจะอัพ Strength เจ็ดสิบ ตอนเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมที่เหลือก็มาลง Vit เพิ่มแล้วก็ลง Dex เพิ่มสัก ห้าสิบ ก็โอเคแล้วสำหรับ status สายนี้นะฮะต่อมาเรื่องของ skill นะครับผม skill เนี่ยเอาตั้งแต่เป็นโจรเลยแล้วกันนะครับผม เป็นโจรเนี่ยอัพเหมือนโจรทั่วไปเลยก็คือ Double Attack สิบ Improve Dodge สิบนะครับผม Steal สิบ Hiding ห้า Envenom สาม แล้วก็ Detoxify หนึ่ง อันนี้เล่น job สี่สิบ นะ คือบอกไว้ก่อนเลยว่าโจเนี่ยสี่สิบ job ห้าสิบ ไม่ค่อยต่างกันมากครับผมแค่คุณจะมี Hiding เพิ่มหรือ Envenom เพิ่มแค่นั้นเองซึ่งก็ไม่ได้สำคัญมากอะถ้าใครแบบเบื่อเบื่อขี้เกียจเก็บ job ก็ สี่สิบ ก็ได้นะครับผมต่อมาเป็น Stalker นะครับผมของผมอัพ Snatcher สิบ ก่อนเอาไว้ขโมยของนะครับผมแล้วก็ Sword Mastery สิบ นะฮะ หลังจากนั้นก็มาอัพ Preserve นะครับผมเป็น skill เอาไว้ป้องกันการโดนทับอื่นๆนะฮะ เพื่อจะให้ skill เราอยู่กับเราถาวรไม่ต้องทับนั่นเองนะครับผมส่วนพอที่เหลือนะครับผมใครจะเอาไปอัพ Backstab ก็ได้เผื่ออนาคตจะไปเล่นสวมแหวน Backstab อะไรแบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมพอยมันเหลืออยู่แล้วนะฮะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมมันเหมือน Rogue ธรรมดานั่นแหละแค่มี Preserve เพิ่มขึ้นมากับ Snatcher Sword Mastery เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับสายนี้ถามว่า skill อะไรน่าจำมาบ้างนะครับผมอย่างแรกก็คือชนแก้วครับผมเอสเปอร์ซิโอของพีทนะครับวิธีการจำก็คือคุณใส่เสื้อ Evil Do It แล้วไปเข้า พี วี พี ให้พีทชนแก้วอ่ะมันจะเกิด damage กับคุณแล้วคุณจะจำชนแก้วมาได้นะครับผม อันที่สองก็คือ Bowling Blast นะครับเผื่อเอาไว้จังหวะโดนลุมนะครับผมแล้วเราไม่อยาก Mutilate อยากแบบโบไปเลยอ่ะนะครับก็จำ Bowling Blast มาโบก็ได้นะครับผมถามว่าสายนี้ควรเอา triple ไหมก็บอกได้เลยว่าไม่นะครับผมเพราะว่า triple เนี่ยมันไม่ติด cri และที่สำคัญก็คือเวลาติด triple เนี่ยมันจะไม่ค่อยขโมยของด้วยนะครับผมจากที่ลองกันมาแล้วก็หลายๆคนก็พูดกันมานะครับผมว่าเอ้ยเวลาติด triple เนี่ยมันไม่ค่อยติดขโมยของเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาบอกกันได้นะผมเรื่อง triple กับการขโมยของเนี่ยคือเท่าที่ผมลองอ่ะก๊อป triple มาแล้วมันไม่ขโมยจริงๆอ่ะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ก๊อป triple เท่าไหร่ต่อมามาดูเรื่องของสวมใส่อันนี้แหละครับผมที่ทำให้ Rogue เราเป็นสายคริได้นะครับผมสิ่งแรกที่คุณต้องมีครับผมก็คือดาบอันนี้นะครับผม Platinum Shotel นะครับผมความสามารถของดาบก็คือ cri rate บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ ห้าสิบ บวกตรงๆตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหม ปุ๊บจาก สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับผมใส่ปุ๊บขึ้นมาเป็น แปดสิบเจ็ด ก็คือ ห้าสิบ ตรงๆเลยนะฮะอันนี้แหละที่ทำให้เราเล่น Stalker สายนี้ได้นะครับผมก็คือมันเป็นดาบที่เลเวล ห้าสิบห้า ใส่ได้ใส่ได้ตอน high class เท่านั้นนะครับผมก็เลยต้องเล่นเป็น Stalker เท่านั้นนะฮะดาบพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับผมมันมีหนึ่งสล็อตนะครับผมของผมเนี่ยใส่เป็นงูดำ Sidewinder นะฮะเพื่อจะได้ตี double attack ได้นะครับผมถ้าคุณมีแต่ดาบเปล่าๆไม่มีงูดำเนี่ยมันจะไม่ตีเบิ้ลนะครับคุณต้องไปใส่หมวกงูแทนนะครับเนี่ยเวลาตีเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันคีเบิ้ลได้นั่นเองทำให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับผมต่อมาส่วนหัวนะครับของผมอ่ะชอบใส่หมวกวิ่งนะครับผมก็คือไอ้หมวกหนึ่งปีสองปีเนี่ยใครมีหมวกไหนก็มาใส่เลยนะครับผมของผมหมวกสองปีมันยังตีไม่ติดนะครับผมก็เลยมีหมวกหนึ่งปีบวกหกแทนใช้ไปก่อนนะครับผมเอาไว้กรีดเวลาฆ่ามอนเสร็จเก็บขยะอะไรพวกนี้แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะฮะส่วนถ้าใครงบน้อยหรือว่ายังตีบวกไม่สำเร็จนะครับผมมีอันนี้ให้แนะนำครับผมก็คือ Red Hood นะครับผมความสามารถสั้นๆง่ายๆครับผม crit rate บวกสิบนะครับผมบวกตรงๆเลยนะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมจาก cri แปดสิบเจ็ด เมื่อกี้กลายเป็น cri เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหลือกินเหลือใช้นะครับผม เรียกได้ว่าแทบจะติด cri ตลอดเวลาแล้วอ่ะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมของดีราคาถูกนะผมอันละไม่กี่ M เองอะ Red Hood นะครับก็สามารถเอามาใส่ได้นะฮะแต่ว่ามันไม่เดินเร็วไงผมก็เลยไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่ต่อมาส่วนตานะครับผมส่วนตาเนี่ยที่มันเพิ่ม critical ก็มี Third Eye นะครับผม crit rate บวกสาม crit damage บวกอีกสามเปอร์นะครับก็เอาไว้ปั๊ม damage อีกนิดนึงเพิ่ม crit rate อีกหน่อยนึงนะครับผมราคาอันนึงก็ไม่กี่ M มั้งอันนี้นะครับส่วนเสื้อนะครับผมแน่นอนนะครับผมของคู่ใจสาย AGI นะผมเกงในออฟ AGI สามนะครับใส่การ์ดปอเซริโอครับผมเพิ่ม attack ยี่สิบห้า หน่วยทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนผ้าคลุมก็เช่นกันนะผมเป็นเสื้อกล้าม AGI สามหน่วยนะครับผมแล้วก็ออฟอันนี้เป็นออฟ strength เป็น strength พิเศษสามนะครับผมอันนี้มีแต่ในกิจกรรมออฟเกงในเสื้อกล้ามเท่านั้นนะครับผมปกติมันไม่มีให้ใส่นะครับมันเป็นออฟพิเศษนะครับในกิจกรรมเท่านั้นก็อาจจะหายากหน่อยหรือถ้าไม่งั้นก็ใส่เป็นพวกบาโฟจูเนียก็ได้ถ้าต้องการ เอ พี ดี เพิ่มนะครับจะได้ AGI แล้วก็ได้ cri เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะรองเท้านะครับผมก็อันนี้ไฟบังคับเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนบ้า เอ พี ดี นะครับผมก็คือเทม AGI บวกสามออฟ เอ ดี สี่ครับผมก็คือออฟ เอ พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้แหละที่เราอัพ AGI เก้าสิบเก้าก็เพราะว่าอยากใส่รองเท้านี้นั่นเองนะครับผมมันจะได้ เอ พี ดี บวกหนึ่งตรงๆนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะผมอันนี้คือ เอ พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมครับผม ถ้าเราถอดนะครับผมถอดรองเท้าออกเนี่ย บวกสาม เอ ดี สี่ ออกปุ๊บ จากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยแปดสิบหกหายไปสามหน่วยนะครับผมหายไปเยอะมากนะครับผม ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากปั๊ม เอ พี ดี นะครับผมก็นี่เลยครับผมรองเท้า เทม AGI บวกสาม เอ ดี สี่ นะครับผมส่วนออฟที่สามเนี่ยมีไม่มีก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นออฟเน่านะครับผม Muscle Full เนี่ยแนะนำว่าเอาแค่ออฟสี่ เอ ดี สี่ ก็พอแล้วนะครับออฟสามเดี๋ยวมันจะเน่ามาแล้วเดี๋ยวบางอันมันไม่ดีเกินอ่ะเดี๋ยวต้องทิ้งรองเท้าเลยไม่ค่อยดีครับผมส่วนประดับนะครับผมประดับเนี่ยถ้างบน้อยแนะนำเป็นคลิปโคโบนะครับผมก็จะได้ crit rate สี่หน่วยนะฮะใส่สองข้างก็แปดหน่วยนะครับผมแต่ว่าถ้างบเยอะก็แนะนำเป็น Rogue Treasure นะครับผม เมื่อคุณ AGI มากกว่า เก้าสิบ ขึ้นไปจะได้ Attack สิบ หน่วย crit rate อีก สิบ หน่วยนะครับก็คือบวกตรงๆเลยเนี่ยจาก เจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นไปเป็น แปดสิบเจ็ด นะครับผมใส่สองวงเนี่ยก็จะขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนถ้าใครมีประดับ Christmas Music Box อยู่แล้วนะครับผม ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าประดับ Christmas Music Box เนี่ยมันต้องไปออฟเป็น Critical เองนะครับผมซึ่งเอาจริงมันแพงนะกว่าจะออฟได้แถมติด ไอ ดี ด้วยนะฮะถ้าใครมาทีหลังนี่ผมแนะนำว่า Rogue Treasure ดีกว่าซื้อง่ายขายคล่องครับผมไอประดับ Music Box มันทำยากไปหน่อยนะครับข้อดีของมันคือ crit damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit rate บวกสี่มันจะตี cri แรงขึ้นแต่ว่าทำโคตรยากครับผมเปลืองตังค์ด้วยนะครับก็เลยแนะนำ Rogue Treasure ดีกว่านะครับประหยัดกว่านะครับถ้าใครมีก็เอา Music Box มาใส่ถ้าไม่มีก็ Rogue Treasure สองข้างไปนะครับต่อมาส่วน Shadow นะครับผม Shadow เนี่ยจริงๆถ้าใครมีเซตทองใส่เซตทองได้เลยนะเพราะว่าเซตทองบวกหนึ่งทั้งตัวเนี่ยมันจะได้ เอ พี ดี เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะครับผมแล้วก็ได้เจาะเกราะด้วยคุณจะตีมอนแรงขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใครมาไม่ทันเซตทองนะครับผมก็เป็นของทั่วไปนะครับผมเช่นเสื้อ Critical Shadow Armor เนี่ยได้ crit rate บวกห้านะครับผมก็คือบวกห้าตรงๆกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็มีโล่ Shadow AGI บวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีรองเท้าอีกอีกหนึ่งนะฮะ เป็นอันนี้แค่เพิ่ม AGI สองหน่วยเฉยๆนะครับผม ใส่คู่กันบวกอีกหนึ่งก็กลายเป็น สาม หน่วยนะฮะ แล้วก็มีปีก เอ พี ดี บวกหนึ่งนะครับผม ถ้าใครต้องการความเร็วนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของทั่วๆไปและไม่ได้มีสำคัญอะไรครับผม แบบคิงบงคิงเบิร์ดเนี่ยก็ใส่เพิ่มไปแท็กเฉยๆนะผมไม่มีก็ช่างมันนะฮะไม่เป็นไรครับผม ของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับผม crit rate อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด เปอร์นะครับผมอ๋อถ้าใครอยากจะมันกว่านี้นะผมไปลองหาคลิปใส่การ์ดโอบารอนดูนะครับผม เพราะว่ามันจะ auto spell เล็กอาเทนาได้นะครับผม เวลาเล็กติดเนี่ย damage จะคูณสองนะครับผม มันมากๆนะฮะ และยิ่งเรา เอ พี ดี สูงๆเนี่ย เล็กมันก็จะออกบ่อยขึ้นใช่ไหมครับผม โอ้โห ความมันนี่บังเกิดเลยนะฮะ พอมาเห็นตรงนี้หลายคนอาจจะถามว่า เอ้ย สายนี้ถ้าเทียบกับสายปกติที่แบบตีธรรมดาเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะ ผมก็ต้องบอกว่า ผมว่าพอๆกัน ถ้าเดินตีนะ ถ้าเดินตีเฉยๆเนี่ย damage พอๆกัน แต่ว่าถ้าเรื่องมุด raid เนี่ย ฝั่ง damage ธรรมดาจะดีกว่านะผม เช่นพวกดาบ raid หรือว่าดาบ curve blade อย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างดีกว่าตอนมุด raid นะครับผม เพราะว่ามุด raid เนี่ย critical damage ไม่มีผลอะไรเลยนะครับผม ซึ่ง crit damage เนี่ยมันไม่ส่งผลกับพวก skill ต่างๆนะครับผม แต่แน่นอนนะผมข้อดีของสายนี้นะผมเราอยากฟังเสียงคลิแบบเข้มๆนั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ค่อนข้างคล้ายกันหมดอะนะครับ มีต่างแค่เรื่องมุด raid นั่นแหละที่มันเป็นต่างกับพวกดาบ curve เลยพวกนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝาก Stalker สายคริเบิลของเราไว้ด้วยนะครับผมสายคริของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นสัตว์หายากกันแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีแต่สาย skill กันเต็มไปหมดเลยนะครับผมดังนั้นเราก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์สายคริให้อยู่รอดใน อาร์ โอ ต่อไปนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ